ว้าวนกสินจัยหน้าใหม่หลังศัลยกรรมชุดใหญ่กระชากวัยลง 20 ปี เรียกว่าตัดสินใจอยู่นานกว่าจะตกลงขึ้นเขียงศัลยกรรมสำหรับนักแสดงตัวแม่อย่างนกสินจัย ที่ปัจจุบันอายุ 58 ปีแล้ว ตัดสินใจผ่าตัดศัลยกรรมชุดใหญ่แก้ไขใบหน้าให้ดูเด็กอ่อนเยาว์ลง โดยทางปุ้ยพิมลวรรณได้เผยคลิปที่นกสินจัยไปเช็คแผลหลังผ่าตัด 2 สัปดาห์ โดยครั้งนี้เธอได้ดึงหน้าแก้ไขตาตกเทคนิคซ่อนแผลไว้ใต้คิ้ว และแก้ไขถุงใต้ตา นอกจากนี้ปุ้ยพิมลวรรณยังได้เผยภาพก่อนทำและหลังทำที่นกสินจัยดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดจาก 58 เหลือ 38 ไหมคะ ด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้คำตอบไปในทิศทางเดียวกัน อาทิโหที่สุดค่ะ เด็กลงเห็นเห็นเลยค่ะ พี่นก สวยใสหน้าเด็กมากๆค่ะ จุลภาค หูสวยเด็กไปเลยพี่นกว้าวเอาเอาเอาสวยสดใสที่สุดเลยค่ะ เป็นพี่นกเหมือนเดิมตอนสาวๆเลยและอื่นๆ